คุณหญิงแล้วฮะมองยุบสภาไหมฮะสี่เดือน
ห้าสิบห้าสิบ
ถ้า เอ๊ะ
อ่า
ทำไมฮะ
เอ่อคืออย่างนี้ค่ะใน ในความพี่เห็นด้วยกับอาจารย์ทั้งสองท่านโดยเฉพาะอาจารย์
ครับ
ที่บอกว่า คุณอนุทินเนี่ย หรือคุณเนวินก็แล้วแต่เนี่ย ย่อมจะต้องคิดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
แน่นอนเพราะครั้งนี้เนี่ยมาโดยที่เรียกว่า ในภาวะพิเศษนะ
Accident
<laughs> ในภาวะพิเศษนะคะที่เป็นรัฐบาล
ครับ
เสียงข้างน้อย แล้วก็ มันก็เสี่ยงแต่มันคุ้มที่จะเสี่ยง
อืม ครับ
แต่ตรงนี้มันไม่ได้ยั่งยืนแต่เขาใช้
อืม
ตรงนี้แหละเหตุการณ์ครั้งนี้แหละที่จะเป็นสปริงบอร์ดในการที่จะ สร้าง
คะแนนนิยม
ชื่อเสียงคะแนนนิยม
อืม
เพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ
ดังนั้นณเบื้องหน้ารับรองเลยว่า จะเป็นการหาเสียง อย่างเต็มที่อย่างเนี้ยหยิบอะไรที่ เป็นควิกวินแล้วกัน
ครับ
อย่างคนละครึ่งนะคะซึ่งก็ดีอย่างน้อยเป็นยาพาราให้ประชาชนหน่อยตอนนี้เจ็บปวดเหลือเกินขอระงับความเจ็บปวดก็ดีกับประชาชน
อืม
หรือเรื่องชายแดนนี่โอ้โหหาเสียงง่ายมาก
ง่าย
อืม
นะจะบอกให้เรื่องง่ายมากง่ายมากเลยแบบถือว่าคุณอนุทินนี่
ง่ายง่ายมากเลย
กับพรรคภูมิใจไทยนี่โชคดีมากๆโชคดี
ส้มหล่น
ส้มทั้งทั้งทั้งเข่งเลยอ่ะ
ส้ม
<laughs> ไม่ใช่ลูกเดียว
ครับ
<laughs> ทั้งเข่งเลยส้มหล่นมาทั้งเข่งอ่ะนะ
ครับ
นะดังดังนั้นเขาคงพยายามที่จะ ภาพภายหน้า ภาพเบื้องหน้าดีกว่านะก็คงจะพยายามที่จะแสดงให้เห็นถึงหนึ่งผลงานสองการรักษา
ครับ
สัญญาอย่างเต็มที่นะแต่
อืม
การเมืองอ่ะมันมีดิวมีอะไรอยู่ตลอดเวลา
คุณหญิงบอกห้าสิบ
อ่ะ
ห้าสิบอ่ะ
ก็นี่ไงก็เลยจะบอกครึ่งสองอีกครึ่งหนึ่งก็คือ
อีกอีกครึ่งหนึ่งคืออะไร
ภาพเบื้องหลังเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมีการพูดคุยการพยายามอะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่จะยืดออกไป
อื
การยืดออกไปเนี่ยซึ่งมันอาจจะไม่ใช่มาจากทางพรรคภูมิใจไทยอย่างเดียวมันอาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆซึ่งตรงนี้ก็อย่าลืมว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ใหม่หรืออาจจะมีเงื่อนไขใหม่
ม ครับ ครับ
ทำให้ต้องยืดการเลือกตั้งก็เป็นไปได้